เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย ศูนย์เต้านม โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร 1719
เคยตรวจแมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์แล้วพบว่ามีเนื้องอกอยู่เนี่ยมีโอกาสเป็นมะเร็งแค่ไหน ลักษณะของก้อนมะเร็งเนี่ยในแมมโมแกรมหรือในอัลตราซาวด์เนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะนะครับ ถ้าก้อนกลมๆดิกๆเลย แล้วก็เห็นแล้วแบบว่าทั้งก้อนเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันขนาดเล็ก แล้วก็ไม่ได้ไปดึงรั้งส่วนของเต้านมให้ผิดรูปเลย ไม่มีหินปูนอยู่ในก้อน ไม่มีต่อมน้ำเหลืองโตร่วมด้วยเนี่ย ปกติเนี่ยก็คือจะมีโอกาสน้อยมากนะครับที่จะเป็นมะเร็ง แต่ถ้าเป็นก้อนเนื้องอกที่เป็นมะเร็งเนี่ยขอบเขตจะไม่ชัดเจน จะเป็นเหมือนดาวกระจายเลย แล้วมันจะมีการไปดึงรั้งพังผืดรอบก้อนทำให้เต้านมเสียรูป มีโอกาสที่จะเห็นต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้โตด้วยได้ เพราะว่ามันอาจจะมีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้แล้ว ก็คือการทำแมมโมแกรมอัลตราซาวด์เนี่ยถ้ามันมีลักษณะที่บ่งชี้ว่าเป็นมะเร็งเนี่ยเขาจะมีการให้สกอร์อยู่ก็คือการให้คะแนน ถ้าคะแนนเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ระดับ 1 ถึงระดับ 6 ระดับ1เนี่ยโอกาสน้อยมากที่จะเป็นมะเร็งคือประมาณ 0% แต่ถ้าเป็นระดับ6เนี่ยก็คือ 100% ที่จะเป็นมะเร็ง ทางนั้นเนี่ยถ้าทำแมมโมแกรมอัลตราซาวด์แล้วผลการให้คะแนนเนี่ยอยู่ที่ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3เนี่ยส่วนใหญ่จะมีโอกาสเป็นมะเร็งค่อนข้างน้อย ดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเจาะชิ้นเนื้อหรือผ่าชิ้นเนื้อออกมาตรวจ แต่ถ้าให้คะแนน 4 5 6 ขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสเป็นมะเร็งเยอะจากลักษณะในแมมโมแกรมอัลตราซาวด์เนี่ยก็อาจจะต้องได้ชิ้นเนื้อมาตรวจดูหน่อยว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าครับ
เรื่องดีๆมีไว้แชร์ ร่วมแชร์โดย นายแพทย์ฐาปนัสม์ ลิขิตมาศกุล ศัลยแพทย์เต้านม ศูนย์เต้านม โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา โทร 1719